เอาคอยจะ
เอาเอาพันหนึ่งสักวัน
มั่งไว้สักวันกันนะ
พี่น้องไม่ว่าไม่ไปแต่นี่เนาะขอบ่ได้เป็นคนเห็นแก่ได้หรอก
เอาจะไม่ได้เห็นแก่เงินสิ
คอยเห็นแก่เงินบอกเรากูจะบอกเลย
เดี๋ยว
มันเป็นอะไรของมัน
มื่อนี้คือบ่มาแล้วกัน
พอแล้วฮะหลังคาเลยนะคะ
หลังคาเหล็ก
ไม่ไม่อย่าเพิ่งหลังคาเลยนะคะ เอามาอีกพันหนึ่งค่ะ
หลังคาเหล็กซื้อๆได้พันหนึ่ง
หลังคา หลังคา
หลังคาเหล็กได้พันหนึ่ง
หลังคาเหล็กเหล็กเหล็ก
หลังคาเหล็กนี่ยังขอมาได้ยิน
เหล็กอะไรนะคะ เอามาอีกพันหนึ่งหลังคาอะไรนะคะ หลังคา
บ่ได้ยิน
หลังคาโอ้โหคือบดีเนาะเดี๋ยวมันฉีดสักหน่อยบ่เนาะ
เสียงเสียง
โอ้ยนะ
เสียงเสียงเขาดังดีคนบ่ได้ยินจักมันมาเลย
โอ้มันเป็นจังสั่นหลังคาเหล็ก หลังคาเหล็ก
เทเราเพิ่มไม่
หลังคาเหล็กอะไรนะคะพี่
เทเราเพิ่ม
ไม่ไม่ไม่อันนี้พอแล้ว
เทเราเพิ่ม
ผมละหนาบ่
พอแล้วโอ้ยแต่ถ้ามากินกับหีเจ้าจะกินบะหมี่สินี่จะไปไว้ใส่
เอา
เอาไปใส่กับพ่อแม่นั่นน่ะ
เอาเท
หลังคาเหล็กนี่
ไปเอาไปเอาเงินแล้วได้เห็นไหมหลังคาเหล็กอะไรนะคะ
เอามาให้มันคูไหม
หลังคาเหล็ก เนี่ยเราเรื่องเราไปขอเงินเนี่ยหลังคาเหล็ก หลังคาเหล็ก
เราเพิ่ม
บอเพราะอะไร
หลังคาเหล็กหลังคาเหล็กอย่าง
ว้าวหลังคาเหล็กที่อาตาดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อน
ผู้ขี่นี่ไปผู้เดียวไหมล่ะ
เจ้าก็ว่าเอาเพียงไม่อยู่ในปากเจ้าไหม
ป๊าป๊าอยู่สองคนให้คนเดียว มันจะหำต้นฝั่งหนึ่งนะป๊านะ
เหลียแบนหนึ่งให้เราเลยเหลียแบนหนึ่งให้เราจัดการเลย
ฮะ
เออเดี๋ยวเราไปเอาเงินอีกแล้วเห็นเราป้าป๋าเราไปเอาเงินแล้ว
ผมก็เห็นเงินผมก็อุ่นใจเลยไปเห็นเงิน
พ่อเราใจดีจังอย่างเห็นโจกอีกแล้วเห็นบ่พ่อเราโจกแล้วเห็นไหม
ยกแล้วยกแล้ว
นั่นนั่นหลังคาอะไร
ได้ปะ หลังคาเหล็ก
เสีย
หลัง
ตา
หลังคาเหล็กทีอาร์ที่หรือสี่ก่อน
เสีย
ทีอาร์มันเห็นว่าไปเบ้าถือเจ้าไม่ไปได้พันหนึ่งหลังคาเหล็กทีอาร์ตามีไว้ได้ยี่ดีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หลังคาเหล็กทีอาร์ตาหมีเฮียหมี
เฮียหมี
เฮียเฮียหมี
เฮียหมีซอสเทียนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไผ่บอกไผ่บอกมันทองไผ่บอกท่านได้กินเอา
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
หลังคาเหล็กทีอาตาหีฮะ
ตาหมี
หมดแก้วหมดแก้ว
หมี
เฮียหมีซอสเทียน
ตาหี
หมี
เออตาหมีกับตาหมี.